แม่นพดแบบ
ไหนครับ
คนยโสบ่
แมนครับโอ้ เอฟ ซี บ่ครับ เอฟ ซี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอซี่เขาติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เราเรามาเจอ เอฟ ซี ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวครับ อ๋อสวัสดีครับเออเป็นเอฟ
สวัสดี
ซี ผมมานานยังครับ
นานแล้วครับประมาณ
อ๋อมีน่ารู้จัก
เป็นปีแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะครับ วันนี้คือว่าเดินไกลเลย
ไม่ฟังเสียงฟังเสียง
ใช่ไหม
ย่างมาพักพักเที่ยงครับพักเที่ยง
อยู่อยู่คนทางไหนครับ
อยู่กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์เนาะครับผมผมยโสนะครับผมโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับ วันนี้มาเอาแอมจิ๋ว
ครับผมมามาอุดหนุนแอนจิว
อ๋อ
ลำโพงบ้านลำโพงบ้าน
โอ้ลำโพงบ้านใช่ไหม เนี่ยครับใส่แอมจิ๋วตัวเล็กนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ นี่ ก็สามารถเอาไปฟังเล่นๆในห้องนะครับ ฟัง อ่าเบาๆในห้องคนเดียวอะไรเงี้ยน่าจะดีนะครับนึงได้ไหมครับ
ศูนย์หกสี่หนึ่งหกสามเจ็ดแปดเจ็ดหก
ครับผมก็สนใจก็ติดต่อช่างเขาได้นะครับ วันนี้ขอเบอร์โทรหลายร้านแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีแฟนเพจพจน์คนยโสทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับ ตลาดนี้ก็อยู่ในเขตทวีวัฒนานะครับผม หรือรู้จักกันในนามว่าตลาดสนามหลวงสองนะครับ มีต้นไม้นะครับสำหรับท่านที่อยากตกแต่งสวนนะครับ ตกแต่งบ้านด้วยต้นไม้นะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ รวมถึงฝั่งนี้นะ ผมจะไป เดินของถมนะครับ ฝั่งของถมก็มีนะครับ ของเก่า เอ่อเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าของถมตลาดสนามหลวงสองจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตามมานะครับ เอ่อร้านนี้ขายเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ขายเครื่องเสียงบ้านและรถยนต์ครับ
อ๋อบ้านและรถยนต์นะครับ ก็คือประมาณเป็นเหมือนเป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ครับ เป็นมือสองครับ
ครับผมก็อันนี้อันนี้เห็นมีรับซ่อมทำอะไรไหมครับ
อันนี้เข้ามาซ่อมครับ
อ๋อก็คือซ่อมซ่อมตู้ลำโพง
ครับทำตู้ลำโพงด้วย ซ่อมตู้ลำโพงด้วย แล้วก็โมด้วย
อ๋อครับผมก็คือเหมือนเหมือนกับจะติดตั้งรถยนต์อะไรมือสองนี้มาติดต่อได้นะ
ได้ครับได้ครับ
ตลาดตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับบอกเบอร์โทรนิดนึงก็ได้นะครับ
ครับผม ศูนย์ แปดหนึ่งสี่สองห้าเก้าศูนย์สี่เจ็ด
ครับผมโอเคครับก็ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ ตรงไหนที่มันติดเสียงเพลงอาจจะได้ใส่เสียงเพลงอื่นนะครับ วันนี้เขาก็อยู่ตลาดนัดสนามสนามหลวงสองนะครับ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ เข้าตา ตรงนี้ก็จะเป็น หลังคากว้างนะครับ มือสองแบกกับพื้นก็เยอะนะครับตรงนี้ แต่ดูแล้วจะเป็นพวก เสื้อผ้ามือสองซะมากกว่านะ นะครับ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับคนมันเยอะนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะแออัดสักนิดหนึ่งนะ เนี่ยโดยโดยโดยรวมนะครับอันฝั่งนี้นะ อาจจะเป็นประมาณเหมือนทั่วไปนะครับทั่วไปเลย มีอะไรก็เอามาขายกันทั้งนั้นแหละ คือตรงนี้มันมันมี มันมีเหมือนหลังคากันความร้อนเลยนะฉนวนนะครับด้านบนนะ เนี่ย มาเดินก็ ไม่ต้องกลัวฝนมาหลบฝนที่นี่ได้ ก็ยังไม่เป็นที่เอ่อ วางกับพื้นสักเท่าไหร่นะครับมีน้อยนะ พระเครื่องก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าในนิดนึง เกินไป โอ้ ขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมครับปิดเสียงนิดนึงได้ไหมครับ เอ่อร้านนี้จำหน่ายเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อ๋อเป็นเครื่องเสียงบ้านวินเทจครับ
แนว ของแนววินเทจนะครับแนววินเทจบอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ อ๋อชื่อ
เผื่อมีคนสนใจ
ชื่อร้านวุฒออดิโอ
อ๋อ
เอ่อเบอร์โทรศูนย์เก้าสี่หกเก้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าแปด
ครับผมพอดีมีเพลงนี้ผมไม่ไม่แน่ใจว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณครับ นี่นะครับ ก็ตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับผม จำหน่ายลำโพงแนววินเทจนะครับ มีของ ไพโอเนียนะครับ ยามาฮ่านะครับผม แบรนด์ของยามาฮ่านะครับ
สามารถกดได้เป็นปีถึงสิบปีก็ได้
โอ้โหสวยมากเลยตัวนี้
ปีนี้ก็คือให้ความจำขึ้นไปอีก
ปีก็คือเป็นตัวปรับปรับปรับเสียงแหลมเสียงโคนไงแล้วไปเข้า power อีกที
โอเคครับ ก็อยู่ในตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับ ตรงส่วนไหนที่เป็นเขาเปิดเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ผมก็ต้อง ใส่เสียงอื่นทับไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดินมาดูข้างในนิดนึงว่ามีอะไรนะครับ โทษครับ เป็นพวกรองเท้านะ ผมเห็นแบบรองเท้าเยอะมาก
มีแรง
เนี่ยรองรองเท้ามือสองนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมว่าผมออกข้างนอกดีกว่านะครับ รองเท้านะครับผม ฝั่งนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย ก็เดินเข้ามาด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของตลาดสนามหลวงสองนะครับ เครื่องมือช่างนะครับ โอ้โห พวกครีมนะครับ พวกอุปกรณ์ช่างนะครับที่นี่ ไขควงนะครับ พวก พูดง่ายๆถ้าต้องการอะไรหรือเครื่องมือช่างนะพวกสว่านพวก อ่าสว่านกลึงอะไรพวกนี้นะน็อตกลึงอะไรพวกนี้เยอะมากเลย แปรงขัดนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับของธนบุรีสนามหลวงสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ โอ้ผมแสบตานะครับพี่น้อง ยาง ยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะอันนี้เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะ ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นพวก เอ่อ ของเครื่องมือช่างนะเครื่องมือช่างซะส่วนมากนะ สวัสดีครับ <laughs> บางร้านก็ไม่ได้บอกเขานะครับต้องถ่ายไปแบบไปไวนิดนึง เนี่ยเครื่องมือช่างเท่านั้นเลย ข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ โอ้ร้านนี้ก็ เครื่องเสียงนะครับ เป็นประมาณเครื่องเสียงรถยนต์นะ นี่ ดอกลำโพงรถยนต์นะครับมือสองนะครับผม เดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านนิดนึงนะ นี่ครับด้านในจอพวกจอในรถเพียบเลยนะ
เยื้อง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 สนามหลวงมีเฮีย เยื้องเยื้องสนามหลวงมีหน่อยวะ รู้ได้ไงเฮีย ไอ้ร้านขายไอ้ อะไรนะไอ้ดอกดาวเรืองมีหรือเปล่าอาจจะ
เนี่ยนะครับ
ไม่มีเหรอ
เบอร์โทรของ ของของร้านนี้นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับผมบางบางที่ผมอาจจะไม่ได้ถาม เบอร์โทรนะครับ ตลาดนี้ผมก็เคยมาเดินประมาณสักสองสามครั้งแล้วครับ ก็มาอัปเดตครับวันนี้มาอัปเดตนะให้รู้ว่าเออแหล่งทางเขตทวีวัฒนาก็มี ตลาดแบกับพื้นแบบนี้นะครับตลาดของเก่านะมันมีหลายโซนมากนะครับคือต้องเดินให้ทั่วนะครับ อันนี้เป็นโซนที่อยู่ข้างนอกนะจะมีโซนที่อยู่ข้างในลึกๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปฝั่งโน้นนะครับผม โอเค ผมเดินออกแล้วกันนะครับเพราะว่าเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดขายของเอ่อทั่วไปซะมากกว่านะครับ ส่วน ริมๆฝั่งนี้นะจะหนักไปทางอุปกรณ์ช่างนะครับ เครื่องเสียงที่นี่ก็เยอะนะเครื่องเสียงเก่าเครื่องเสียงมือสองนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้พวกอะไรนะครับพวกเครื่องเสียงเก่าหรือว่า อ่าพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับผมว่าเยอะที่นี่เยอะ เนี่ยพวกล้อเลื่อน พวกล้อเลื่อนอะไรต่างๆนะ ขวานยังมีเลย เครื่องมือช่างนะครับเดี๋ยวผมเดินฟังนี้ นี่ อุปกรณ์ช่างทั้งนั้นเลยเนี่ย
แค่เสียงมันดังอย่างเดียวนะเรารู้มันดังนะ
โอ้โหนี่เขาขายแอมจิ๋วด้วย
ฮะ
สวัสดีครับ
เท่ากัน
ผมสะดุดตาแอมจิ๋ว
เพราะตัวนี้มันเป็นปีไง มันเป็นปี เนี่ย มันเป็นขยายไง คนละรุ่นกันตัวนี้เหมือนกันใส่ใส่ใส่นี่เหมือนกัน
เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับ
ก็ไม่ได้เสริมมัน
อ๋อ
ล้นๆเลยอย่าผมเปิดให้ฟังคอยดู
อันนี้เป็นแอมจิ๋วครับ
ครับผมแอมจิ๋ว
นะครับตัวตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะครับ ขับกี่ดอกครับ
ครับเอ่อสองดอก
สองดอกก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
นะครับ แล้วถ้าอย่างตัวใหญ่เท่าไหร่ช่าง
ตัวใหญ่สองพันครับ
สองพันนะครับ
ใส่ดอกใส่ดอกสิบสองอ่ะ
ก็เขาก็ มีแอมจิ๋วด้วยนะครับมีแอมจิ๋วแล้วก็มีพวกลำโพง อ่า mini combo นะครับ อันนี้ข้างในก็ขายด้วยใช่ไหมครับช่าง ข้างในข้างใน
ครับผม
mini combo อ่ะ
ขายด้วยครับ
อ๋อนะครับ ตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับวันนี้สองพันนะครับ
ไอ้ตัวนี้เอาไว้ใส่
รุ่นนี้นะครับ
พวกพวกแบตเตอรี่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวลองฟังเสียงนิดนึง
เสียง
ลองเสียง <laughs> เอาเอาเพลงโจ๊ะโจ๊ะหน่อยนะครับ
งานพ้นแบบ คน
นะครับ
คนคนยโสบ่
แมนครับโอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอซีครับติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เราเรามาเจอ เอฟ ซี ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวครับ
อ๋อพี่ไม่
อ๋อสวัสดีครับเออเป็นเอฟ
สวัสดี
ซี ผมมานานยังครับ
นานแล้วครับประมาณ
อ๋อมีน่ารู้จัก
เป็นปีแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะครับวันนี้คือว่าเดินไกลเลย
ไม่ฟังเสียงฟังเสียงย่างมาพักพักเที่ยงครับพักเที่ยง
อยู่อยู่คนทางใดครับ
อยู่กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์เนาะครับผมผมยโสนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับวันนี้มาเอาแอมจิ๋ว
ครับผม ครับผมมามาอุดหนุนแอนจิว
อ๋อ เคยไปถ่ายแอมจิ๋วปานัดนะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอแอมจิ๋วตัวนี้ก็เลยแบบสะดุดตานิดนึงนะครับ
โอ้นี่มาหนองแขมมั่ง
<laughs> วันนี้มา
สังกะสีนู่นเลยตลาดสังกะสีเลย
ใช่ โอ้ไปทุกที่ครับทุกที่ที่มีตลาดนัดครับ ชนเอ่อราชบุรีก็ไปมาแล้วครับตลาดเบิร์ดนะครับวันนี้จะเดินตลาดของเก่าเขต เอ่อธนบุรีนะครับสนามหลวงสองนะครับ พอดีเดินผ่านมาทางนี้เจอ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวรอฟังเสียงแป๊บหนึ่งระหว่างนี้ก็คือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้า อยากได้อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับก็ขอเชิญนะครับผม มีให้เลือกมากมายนะครับ เป็นโกดังเลยนะครับฝั่งนี้นะ
ลำโพงบ้านลำโพงบ้าน
โอ้ลำโพงบ้านนะ เนี่ยครับใส่แอมจิ๋วตัวเล็กนะครับประมาณเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ นี่ ก็สามารถเอาไปฟังเล่นๆในห้องนะครับฟัง อ่าเบาๆในห้องคนเดียวอะไรเงี้ยน่าจะดีนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ร้านเนี้ยร้านร้านเนี้ยขายอะไรบ้างครับคือขายอะไรบ้าง
อ๋อขายพวกแอมจิ๋วครับทุกอย่างอะเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ ข้างข้างหลังด้วยปะ
ใช่ด้วยครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อข้างหลังด้วยนะครับข้างหลังด้วยนะก็เป็นพวกเอ่อ mini combo แล้วก็ตู้ลำโพง
ครับผม
ตู้ลำโพงมันบ้านๆนะนะ
ก็เป็นบ้านครับ
บอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหมครับ
เอ่อศูนย์หกสี่หนึ่งหกสามเจ็ดแปดเจ็ดหก
ครับผมก็สนใจก็ติดต่อช่างเขาได้นะครับวันนี้ขอเบอร์โทรหลายร้านแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับยกยกนิ้วหน่อยครับยกนิ้วหน่อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูโซนอื่นบ้างนะครับ โอ้ผมแสบตานะครับเหงื่อเข้าตาต้องขออภัยด้วย เนี่ยครับเครื่องเสียงมันมีเยอะนะ เชื่อเนี่ยถ้าเดินดีๆนะครับ นี่อีกที่หนึ่งเนี่ย ร้านนี้เขาขาย สารพัดนะครับเห็นมี ลำโพงเก่าด้วยนะ ของ เจ วี ซี นะครับของ Philips นะครับแล้วก็ดอกลำโพงนะครับนี่ ดอกลำโพงก็เยอะนะครับ นี่ ดอกลำโพงเก่า ปากแตรนะครับ อะไรดอกลำโพงเนี่ยผมว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะ พวกหม้อไฟหม้อแปลงนะครับ ลำโพงแอมเก่านะครับ
สนใจถามได้เลยครับ
เออสวัสดีเอ้ยร้านร้านนี้จำหน่ายเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อ่าทุกอย่างครับจิปาถะพี่
อ๋อเหรอเห็นมีเครื่องเสียงเยอะเลยนะครับ
เครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับ
อ๋อครับผมนะครับก็ อ่าเป็นมือสองที่ใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ใช่ไหม
ครับเป็นมือสองส่วนมากใช้ได้ครับ
ครับผมก็บางทีก็ขายตามสภาพใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมก็เป็นอ่าอะไรเครื่องเสียงนะครับขอขอถ่ายนิดนึง ขอขอเข้าข้างในนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้เชิญเลย
นี่ครับต้องขออนุญาตเจ้าของร้านก่อนนะครับ ก็เป็นพวก อันนี้เป็นพวก แอมพวก อี คิว นะครับ
ใจใจดังพี่
ขออนุญาตนะครับ เฟอร์แมนด้านหลังนะครับ เอ็น พี อี นะครับ อ๋อครับ โอเคครับ ได้ครับ <laughs> ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดินต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกอะไร อะไร อะไร มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ต่างๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวเดินอีกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมเข้ามาด้านในนะ นี่ มาเจออีกร้านหนึ่งแล้วเนี่ย ร้านนี้ก็ขายสารพัดเหมือนกันนะครับ เห็นมีพวกเครื่องเสียงด้านในด้วยนะเห็นไหมตรงนู้นน่ะ นะ มินิคอมโปเล็กๆนะครับ มีพวก ม็อบ
ถามได้
อ๋อครับ ร้านนี้ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
หลายอย่างค่ะพี่
<laughs> สารพัดเลยเหรอ
พวกอิเล็กทรอนิกส์พวก ยูพี
อ๋อ
เอส เบลกงเบเกอร์ ทุกอย่างค่ะเป็นไฟโรงงานค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับผมก็เป็น
ขายหมดเครื่องเครื่องก็มีนะคะ
อ๋อขาย อ๋อเครื่องไอ
ใช่
เขาเรียกอะไร เครื่องปั่นไฟเหรอ
มาก
เครื่องยันม่าเครื่องพวกนี้ใช่ไหม
เครื่องปั่นไฟอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อเนี่ย มอเตอร์ต่างๆนะครับ
ตัวนั้นพันห้าค่ะเครื่องทด
เขาขายมอเตอร์
แล้วตัวใหญ่ข้างหลังพันแปดตัวเล็กแปดร้อยค่ะ
อ๋อ
ใช้ได้เลยค่ะ
นี่ครับ โอ้โอ้ ขาย ขายจิปาถะจริงๆนะครับ ทางเดินต่อไปนะครับ